ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะพามาตัดกิ่งตอนยางอินเดียส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้เราก็ได้ ออเดอร์10กิ่งนะคะออเดอร์ก็เป็น กิ่งที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะ เราก็ตอนไว้ให้นะคะ ระยะเวลาที่ตอนก็1เดือนค่ะ รากก็จะออกค่ะ วันนี้เราก็มาตัดให้ลูกค้าแล้วนะคะ นี่นะคะ รากออกแบบนี้นะคะ เอาไปปลูกก็รอดค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ มาตัดเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 40-60 เซนนะคะ เราก็ขายอยู่ที่กิ่งละ100 บาทนะคะ นี่กิ่งสวยมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาตัดกิ่งต่อไปค่ะ ทางนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รากออกแล้วเช่นกันนะคะ นี่มาดูใกล้ๆเลยค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วนะคะ นี่นะคะ ใบก็สวยมากเลย โอเค เราจะวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เรามาตัดต้นต่อไปเลยค่ะ ต้นนี้เราก็ตอนไว้เยอะนะคะ แต่ว่ารากมันออกไม่พร้อมกันนะคะ นี่บางกิ่งก็ออกแล้วบางกิ่งก็ยังไม่ออกนะคะ นี่นะคะ กิ่งนี้เราก็ได้ดามเอาไว้นะคะ เพราะว่า กลัวว่ากิ่งเขาจะหักนะคะ เพราะว่า ต้นมันไม่ตั้งตรงนะคะ นี่ สวยงามนะคะ กิ่งนี้ก็ดามไว้เช่นกันค่ะ เพราะว่า กลัวจะหักนะคะ ปกติแล้วเวลา เราตอนนะคะ กิ่งพวกนี้จะยังไม่แตกออกมานะคะ แต่ต้นนี้น่าจะสมบูรณ์นะคะ เพราะว่า ปกติแล้วเราต้องตัด ส่วนที่เราตอนออกก่อนนะคะ เขาถึงจะแตกกิ่งออกมานะคะนี่ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือที่เขาแตกกิ่งแบบนี้เพราะว่ากิ่งมันโค้งนะคะ นี่สังเกตได้จาก กิ่งที่เราตอนไว้นะคะ กิ่งมันจะโค้งนะคะ เขาก็เลย แตกกิ่งออกมาเร็ว นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปตัดต้นต่อไปค่ะ